ก็สวัสดีครับวันนี้ผมมาร้านของเก่าอีกนะครับผมมาเจอพัดลมโบราณนะครับอยู่ในชุกโบราณยุคไหนก็ไม่รู้ครับผมตั้งใจว่าจะปลุกมันขึ้นมาให้ได้ครับพัดลมตัวนี้นะครับผมก็ซื้อต่อลุงในราคา 450 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ากลไกทั้งหมดเป็นอะไรบ้างนะผมส่วน ตัวสวิตช์นะครับก็มีชัยมันลมนะครับเข้าไปทำรังอยู่บานเลยครับพอเปิดไว้ด้านล่างนะครับผมก็มีพวกรังชัยมันลมครับผมเดี๋ยวผมจะต้องมาทำการรื้อครับดูตัวมอเตอร์นะครับว่าตัวมอเตอร์นะครับเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันดูครับอันนี้ผมก็จะถอดใบออกผมก็จะฉีดน้ำมัน WD-40 ทิ้งไปก่อนนะครับอันนี้ก็ไหม้เรียบร้อยครับผมต้องส่งไปพันใหม่ครับ <laughs> ลักษณะงานนะครับผมก็ดูนะครับผมไหม้ครับไหม้ยับเลย อันนี้ก็จะมีรังหมาล่าก็ไปทำรังด้วยนะครับผมเป็นตัวแกนนะครับผม <laughs> อันนี้ก็ทำการรื้อนะครับผมเราก็ต้องมาดูครับว่าเราจะเอาใบมันออกได้ไงครับผมก็ฉีดน้ำยา WD เพิ่มไปนะครับผมแล้วก็ใช้ครีมล็อกจับนะครับจับคู่แบบนี้ครับแล้วค่อยๆขัดนะครับผมมันก็จะน้ำยามันก็จะซึมลึกเข้าไปครับทำให้ผมนะครับไขออกให้ง่ายเลยครับผมก็ฉีดไปเรื่อยครับพอออกแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมต่อมาเดี๋ยวผมจะมาถอดแกนมอเตอร์ออกแล้วแกนมอเตอร์ก็เอาไปออกเหมือนกันนะครับผมใช้ค้อนตอกก็ไม่ออกครับผม ใช้ค้อนตอกก็ไม่ออกเดี๋ยวผมจะใช้เป็น สว่านแบตครับกับกระดาษทรายนะครับรูปแบบนี้เลยครับรูปลักษณะแบบนี้ก็เอาอยู่ครับผมเผื่อบางทีมันจะมีพวกขี้เหล็กครับที่มันแตกอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำให้ติดขัดได้นะครับผมอันนี้ผมก็จะรื้อส่วนหัวออกนะครับทำการรื้อส่วนหัวออกไปเลยแล้วก็มาดูนะครับมอเตอร์ของเรานะครับไหม้ยับเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะถอดชุดเนี่ยครับออกไปพันใหม่นะครับวิธีการถอดก็ง่ายๆครับผมก็ตอกอย่างนี้ครับมันก็จะหลุดออกมาเลยนะครับผมก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะฮะ มันก็เก่าครับผมมันก็แน่นเป็นธรรมดาครับอันนี้ผมก็จะถอดทุกส่วนนะครับออกมาทำความสะอาดหมดเลยครับอันนี้เราก็ทำการขูดชัยลมออกแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้น้ำยาอะไรออกทำให้มันออกครับเพราะมันเหนียวมากเลยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาขัดตัวภายนอกก่อนแล้วกันนะครับผม ก็จะใช้เป็นใบ เขาเรียกว่าลูกผมก็เรียกถ้วยมั้งอะไรสักอย่างนะครับถ้วย4 นิ้วครับถ้วยทองเหลืองครับผมก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดเอาให้เอาผิวเดิมออกให้หมดเลยนะครับสาเหตุที่ผมไม่ใช้ใบกระดาษทรายนะครับมันก็จะทำให้มันกินเนื้อมากเกินไปครับอันนี้ก็จะขัดแค่บกคราบพวกสนิมออกเฉยๆนะครับผม ก็จะขัดกันยาวๆเลยครับงานนี้ครับ ต่อมาผมก็จะเริ่มขัดในชิ้นต่อไปครับอันนี้จะเป็นส่วนด้านบนครับเป็นถ้วยที่เก็บสายไฟครับผมตัวสวิตช์ครับผม <laughs> ก็ขัดคล้ายๆกันแหละครับผมเราจะทำการขัดกันยาวๆเลยนะครับผม นี่ก็ขัดกันเลยครับขัดทุกซอกทุกซอยครับเพื่อให้สนิมมันออกมาให้หมดครับเพื่อจะทำให้สนิมเกิดช้าขึ้นที่สุดครับถ้ามันมีสนิมอยู่ด้วยผมว่าโอกาสที่สนิมจะ กลืนตัวมันก็มีครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวถ้วยครับตัวถ้วยสองฝั่งครับอันนี้น่าจะเป็นฝั่งหน้าฝั่งด้านหน้านะครับผม ก็จะขัดเอาสีเดิมออกครับแล้วเดี๋ยวจะทำสีเดิมสีเหมือนเดิมเข้าไปใหม่ครับผมก็คือสีดำเนี่ยแหละครับผม อันนี้เราก็ไล่กัดไล่เก็บทุก2ชิ้นเลยนะครับผมก็จะขัดอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาจำกัดคราบ ใช้เป็นลมครับผมผมจะใช้น้ำมันสนเนี่ยครับผมค่อยๆขูดออกไปทีละนิดครับลักษณะก็จะทำประมาณนี้เลยครับขัดออกไปเลยนะครับผมขัดไปเรื่อยๆนะครับคราบใช้มันลมนะครับผมก็ถูออกไปเลยครับ เราต้องทำการล้างมันออกให้หมดครับผมเพราะว่า มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายที่สุดครับ ถ้าเราไม่เอาออกครับผม มันก็จะมีพวกคราบอะไรเหนียวๆอย่างเงี้ยครับ ผมไม่ค่อยชอบ <laughs> มันเหนียวติดมือนะครับผม นี่ก็ทำการล้างไปเลยนะครับ ล้างทุกชิ้นเลยครับ แหมก็มีแชมป์ลมมาตอผมเขาสงสารสงสัยหวงรังครับผม <laughs> ผมขอแล้วกันนะครับ คุณแชมป์ลมครับ เอาไปทำงาน DIY งานที่ผมรักนะครับ งานที่ผมชอบนะครับผม ก็จะต้องเอาขี้ออกมาให้หมดเลยนะครับ ค่อยๆขัดไปเรื่อยครับ ตามสเต็ปไปเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะทำอะไรต่อไปครับ ต่อมาครับผมก็จะเริ่มทาสีครับ อันนี้ก็ขอเป็นงานทาแล้วครับผม เพราะว่าลดต้นทุนครับผมพ่นไม่ไหวครับพ่นว่าจะไหลกระเป๋าอยู่ครับผม ก็ทาบ้างพ่นบ้างครับ ตามสไตล์อินกับวินเทจครับผม มีตังก็พ่น <laughs> ไม่มีตังก็ทาครับ อันนี้ลักษณะงานที่ได้ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นตัวโครงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ เราจะทาช่วงหัวนะครับผม ก็จะทาไล่ลงมาแบบนี้ครับผม ทาไปเลย แล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้งครับ ตัวถ้วยก็เหมือนกันครับ ตัวถ้วยเราก็จะใช้ทาเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะมาทาตัวถ้วยกันเลยนะครับอันนี้เป็นตัวถ้วยครับ ถ้วยไปเลย ทาถ้วยสองฝั่ง แล้วก็ทาอยู่ประมาณ 2-3 รอบครับผม ให้ชิ้นงานครับออกมาสวยที่สุดนะครับ ส่วนตัวใบนะครับ ก็เราจะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมทั้งหมดเราก็ต้องขัดนะครับผมเราจะขัดยังไงนะครับ ผมก็มาดูนะครับ นี้ก็จะเป็นตัว อันนี้ก็สนิมกินคักเลยครับ ตัวจับยึดกับตัวโครงครับผม สนิมกินคักเลย ต่อมานะครับ ผมก็มาลองใช้ใบขัดนะครับผม แต่มองดูแล้วน่าจะไม่ work ครับ <laughs> เป็นไปแช่เอาดีกว่าครับ เป็นแช่พวกน้ำกรดนะครับ ผมก็จะใช้เป็นน้ำส้มสายชูครับ อันนี้ก็เป็น3ขวดครับ3ขวดก็ไม่จม ผมไปซื้อมาใหม่นะครับผม
ก็รวมทั้งหมดอยู่ในราคา 60 บาทนะครับ
กัดแล้วนะครับ อันนี้มาเทใหม่ครับให้เต็มครับ ก็ทิ้งไว้อยู่ประมาณ2ชั่วโมงครับผม เพื่อให้ละลายไปเลยครับผม เดี๋ยวมาดูว่าจะละลายยังไงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการขัดครับ ขัดพวกคราบที่มันจับครับ ออกเลยครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ใช้ฝอยขัดหม้อของเราเนี่ยครับ ขูดไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ขูดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้ ตัวไอ้นี่ขัดอีกทีครับผม แว็กครับ นี่ก็เช็ดทำความสะอาดครับ เดี๋ยวมาใช้แว็กถูเลยครับ ก็จะขัดประมาณนี้ครับ ถูกับผ้าของเราเนี่ยแหละครับผม ถูไปเลยครับ ถูเรื่อยๆครับ ถูจนกว่าจะเงาครับผม <laughs> ก็ผมไม่ค่อยถนัดงานขัดสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะขัดไม่ค่อยเงาตาม อาจจะไม่ถูกใจพี่ๆนะครับผม ก็พอเท่าที่ทำได้ครับผม ขัดไปเลยครับ ถูไปเลยครับ ถูทุกซอกทุกซอยเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถูไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เช็ดไปถูไปครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ลักษณะงานครับ ขอแค่นี้พอครับ ไม่เอาเงาขนาดนี้แล้วครับ เงากว่านี้แล้วไม่ไหวครับผม ช่างไม่ค่อยถนัดเรื่องขัดครับ ส่วนตัวนี้ครับเราก็จะนำไปขัดนะครับผม แล้วเราจะรื้อออกนะครับ เพื่อที่จะนำไปแช่ครับ ไปแช่ครับ ไปแช่เหมือนเดิมเลยครับ แต่คราวนี้ครับ คือมันไม่จมเราก็ต้องผัดกันแช่2ฝั่งนะครับผม ก็จะแช่ฝั่งแรกไปก่อนครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงเหมือนกันครับ แล้วก็มากลับแล้วก็ขัดครับ รูปแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็เสร็จแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ครับ ประมาณนี้เลยครับ วางไปเลยครับ ทำอยู่2รอบเลยนะครับผมพอได้แล้วเราก็มาทำการขัดออกเหมือนเดิมครับ
ลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> สวยสดงดงามอันนี้ก็จะมีปัญหานะครับ มันก็เก่าแล้วครับ มันก็จะมีการชำรุดบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเชื่อมทองเหลืองครับอันนี้ก็เป็นการเชื่อมทองเหลืองครับ ก็จะใช้เงินเนี่ยครับ เป็นเงินละลายครับ ละลายใส่ไปเลยครับ ก็มาผมไม่มีเชื่อมแก๊สนะครับ ผมก็เลยต้องมาให้จ้างเขาเชื่อมครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ 20 บาทครับในการเชื่อมครับผม ก็มาขัดกันต่อครับ ก็นี่เราก็จะขัดตัวจับยึดด้านหลังนะครับผมทั้งหมด4ตัวครับ ก็ไล่ไปเลยครับ ขัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทำสีกันต่อนะครับ พอขัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับ แหวนก็ตัวล็อกครับ เหมือนกับ clamp lock ครับ เป็นหลักการ clamp lock จับตัวยึดนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการพ่นครับก็จะร้อยสายไฟแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะพ่นให้เข้าทุกซอกทุกซอยเลยนะครับผม พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำสวิตช์กันต่อนะครับ พอเรามารื้อสวิตช์นะครับ เน่าเลยครับผม รังใช้มันลมเข้าไปทำรังข้างในเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ มาถึงอินกับวินเทจแล้วครับ ก็ใช้น้ำมันสนเหมือนเดิมครับ ทำการขัดออกครับ แล้วก็คลายน็อตดูด้านในนะครับผม ข้างในก็เย็นเหมือนกันครับผม แต่ว่าตามหลักการแล้วครับ มันไม่ยากอะไรมากมายครับ มันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ครับ แค่เราขัดหน้าสัมผัสมันก็สามารถใช้ได้แล้วครับผม ผมดูแล้วนะครับ นี่เราก็ทำการขัดหน้าสัมผัสครับ พวกทองแดงอะไรเงี้ยผมครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ต่อมาที่ผมจะมาทำสีเลยนะครับผม ทำสีตัว สวิตช์นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ใช้ WD นะครับ พ่นไล่ฆ่าเชื้อ ไล่ความชื้นครับ แล้วก็ทำการประกอบนะครับผม หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสปริงนะครับ ก็จะขบแล้วก็ดีดครับ แล้วก็จะใส่ตัวประกอบเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวผมใช้ดูหลักการการทำงานของมันนะครับผม ก็จะบิดประมาณนี้ หน้าสัมผัสก็จะไปสัมผัสประมาณนี้นะ แท็ก แล้วก็แท็กครับผม ประมาณนี้เลย ส่วนด้านบนเดี๋ยวมาดูครับ ด้านบนจะเป็นไฟครับ ส่วน 3 อันด้านล่างจะเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 อะไรเงี้ยครับ ตามความเร็วครับ ต่อมาครับ มันต้องอินกับวินเทจ มันต้องมีสติกเกอร์ครับ มันจะจบแค่นี้ไม่ได้ ผมก็ทำสติกเกอร์ครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ใส่แบรนด์ของผมไปหน่อยครับ อินกับวินเทจครับผม ไหนๆทำแล้วครับ แล้วก็มาทำการประกอบกันเลยนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนตัวเขาเรียกว่าตัวปรับสายนะครับผม ผมก็จะมาดูระบบด้านในว่ามีการชำรุดเสียหายตรงไหนหรือเปล่านะครับ ก็จะถอดมาดูชุดเฟืองอะไรประมาณนี้นะครับผม ชุดเฟืองก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ไม่ชำรุดมากมายครับ ก็เป็นของเก่าครับ ของเก่าผมว่าการผลิตมันดีมากเลยครับ ดีกว่าตอนนี้ครับผลิต <laughs> นี่ก็เดี๋ยวเรามาเติมจาระบีเพิ่มไปครับ แล้วก็ขัดตัวภายนอกครับ ขัดตัวภายนอกเพื่อที่ไปทำสีใหม่ครับผม ก็ใช้แปรงทองเหลืองนี่แหละครับขัดครับ แล้วเดี๋ยวเราจะคลายครับ คลายเพื่อจะเติมจาระบีนะครับผม ผมก็ใช้จาระบีนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม ลูบไปเลยครับ ให้มันเหมือนกับหล่อลื่นนะครับ หล่อลื่นไม่ให้เฟืองมันไหม้ครับ ให้มันร้อนนะ ให้มันเกิดความร้อนพูดง่ายๆครับ แบบช่วยเสริมมันหน่อยครับผม แล้วก็มา test ระบบดูนะครับ test ระบบเดี๋ยวเราจะลองกดดูนะครับ พอกดแล้วก็สามารถหมุนได้นะครับ ถ้าเราดึงขึ้นก็จะแข็งนะครับผม ไม่สามารถหมุนได้นะครับ ระบบก็โอเคเลยนะครับ ใช้ได้ครับผ่านนะครับผมเราก็ทำสีดำด้านเหมือนกันครับทำไปเลยครับ ใช้สเปรย์ครับผมส่วนตู้หูนี้นะครับ ผมก็จะทำเป็นสีทองแล้วกันนะครับผมก็พ่นสีทองในลักษณะแบบนี้เลยครับทั้งด้านล่างด้านบนเลยนะครับผม ก็จะได้อยู่ประมาณนี้แหละนะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำการประกอบครับ หลักการประกอบก็แค่ขันน็อตเข้านะครับขันสกรูเข้าไปเลยแบบนี้ครับผม ก็จะค่อนข้างละเอียดหน่อยครับ ชิ้นงานครับ ก็จะใส่ใจทุกอย่างครับพูดง่ายๆครับผม ลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าชิ้นงานของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับจะลักษณะแบบไหนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมในแต่ละชิ้นนะครับ ชุดเฟืองครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคครับ work อยู่ครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรมาดูกันครับผม ก็จะมาทำการประกอบครับ มาลอง test ดูนะครับ เพื่อให้มันร่วมศูนย์ที่สุดนะครับ ผมก็จะใส่ชุดนี้ครับเข้าไปนะครับผม แล้วก็ทำการขันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบครับ ก็จะประกอบโครงสร้างก่อนนะครับ ก็จะดูระยะว่าเอาสูงแค่ไหนนะครับผม อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เราได้ทำความสะอาดแล้วก็ modify เสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวถ้วยครับ ถ้วย2ถ้วย ถ้วยด้านหน้า ถ้วยด้านหลังครับ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ครับ ผมก็ไปพันมาในราคา 280 บาทนะครับ เราก็ต้องดูรายละเอียดด้วยครับ เขาบอกให้เราเอาสายไว้ด้านหน้านะครับ ส่วนสายไฟครับ 2.4 เมตร ก็ซื้อในราคา 40 บาทครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้เรียกชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้ครับ ซื้อมา 20 บาทครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบเลยนะครับผม เราก็มาดูหลักการการประกอบนะครับ ผมจะใส่สายไฟไว้ด้านหน้าตามที่เขาบอกนะครับ เพื่อพัดลมจะได้เย็นออกมาข้างหน้านะครับ ตอนเราใส่กลับความเย็นก็ไปอยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้เราก็ทำการเคาะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไขควงนะครับ ใช้กับค้อนยางนะครับ ค่อยๆเคาะครับ ไม่ต้องเคาะเบาๆครับ ให้มันค่อยๆกินลง จนไปถึงบ่าทั้งหมด4 point ครับ 4 จุดครับผม ก็เคาะแล้วอันนี้ได้แล้วก็ลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบไปแล้วนะครับผม ผมก็จะใช้การประกอบครับ ก็จะลองแหวนทั้งหมด2ข้างครับ ฝั่งละ2อันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาใส่กันครับ ใส่เป็นตัวแกนเข้าไป ตัวแกนเข้าไปข้างหลังแล้วก็ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดูครับชุดเฟืองด้านหน้านะครับ ตัวแกนนะครับ มีปัญหาหรือเปล่าก็จะลองหมุนดูนะครับ เหมือนตัวแกนจะมีปัญหาครับ จะหมุนแน่นๆนะครับผม เดี๋ยวจะลองขันเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าเราขันเข้าไปแล้วมันยังแน่นอยู่ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าตัวเพลาของเราเนี่ยครับ มันเป็นอะไรหรือเปล่าครับ มันก็ <laughs> โอ้โห ด้านหลังก็สะดุ้งเลยครับผม บิดเบี้ยวเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ซื้อมาใหม่ในราคา 25 บาทครับ ตัวแกนนะครับผม เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเราต้องเช็คระยะด้วยนะครับ ว่าระยะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดูระยะด้วยนะครับ เช็คระยะไปก่อนนะครับ พอได้ระยะแล้วเราก็จดไว้ เราก็มาทำการ รื้อครับ อันนี้ส่วนที่เกินเราก็ทำการตัดครับผม วัดแล้วก็ตัด แล้วก็ลบคมให้ดีนะครับ ประมาณนี้เลย พอได้แล้วประกอบแล้วก็อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราเปลี่ยนตัวใหม่แล้วจะหมุนง่ายคล่องหรือเปล่านะครับผม เราเปลี่ยนแกนแล้วนะครับ มาดูตัวแกนครับ ก็หมุนคล่องเลยนะครับ สวยงามครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะทำการจัมป์สวิตช์เลยนะครับ ก็จะไล่ไปนะครับ ตามก็จะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ ก็ไล่ไปเลยครับ แล้วก็จะมีสายไฟด้านบนอีกเส้นหนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้ก็การร้อยสายไฟครับผมก็จะพันนิดนึงครับ เพื่อที่จะให้กันมันแบบดึงติดอะไรเงี้ยผมให้มันหลุดมาอย่างเงี้ยครับก็พันสักนิดครับแต่ว่าอย่าพันแน่นนะครับ พันหลวมๆนะครับผมต่อมาครับเดี๋ยวเราก็ทำการประกอบนะครับผมก็จะประกอบเข้าในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผ่านตัว 1.75 เนี่ยผมก็เรียกไม่ถูกจริงๆมันชื่ออะไรผมจริงจำชื่อไม่ได้ครับผมประกอบก็พันเทปสายไฟให้ดีนะครับ เพราะว่าตัวชิ้นงานเรามันเป็นเหล็กนะครับ ก็ค่อนข้างรายละเอียดก็พ่นให้เยอะๆหน่อยนะครับ เราก็ทำการประกอบครับ ก็จะยึด2ตัวไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะลอง test ครับมาลองเปิดที่เบอร์1ครับ ติดไหมโอเคครับผ่านเลยนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับลักษณะงานครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบตัวฝาเลยนะครับผม มาประกอบตัวฝาเลยนะครับก็ ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้ครับ ยึดประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะประกอบกาบด้านหลังครับ เป็นตัว clamp เหมือนที่ผมบอกครับ เป็น clamp ทั้งหมด4 clamp ครับ แล้วก็ทำการขันยึดแบบนี้นะครับ โอเคครับ ชิ้นงานเริ่มสวยแล้วครับ ทุกคนรู้ไหมครับ มันจะเสร็จแล้วแต่ผมลืมอย่างนึงครับ คือการ <laughs> ไอตัวสายเนี่ยครับผมลืมใส่ครับผมก็ต้องการรื้อออกมาใหม่ครับผม แล้วก็มาประกอบแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะประมาณนี้ครับอ๋อก็สายได้ครับ ก็สายได้ระดับหนึ่งครับ แต่ว่าชิ้นงานตัวใบครับค่อนข้างแฝงนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องปรับในการต่อไปครับ ในวันต่อไปผมก็ต้องมาปรับใบนะครับผม ลักษณะงานก็จะได้ประมาณนี้ครับผมปลุกมันขึ้นมาติดแล้วนะครับพัดลมโบราณร้านของเก่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็เปิดได้ปกติเลยนะครับผม มี on off ปิด มีปิด แล้วก็มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ครับ แล้วก็ใส่ชื่อแบรนด์อินกับวินเทจเราไว้สักหน่อยนะครับผม นี่ก็จะดึงขึ้นนะครับ มาดูระบบการทำงานครับพอกดลงระบบก็ทำงานครับ ก็จะหมุนในลักษณะแบบนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าหลักการมันหมุนยังไงครับ ว่าเห็นมันหมุนขึ้นแล้วก็ส่ายไปด้วยครับ งงเหมือนกันนะผมไม่เคยเห็นครับ ระบบนี้ครับ ก็โอเคครับ เรียบร้อยครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับผม ก็ใช้เวลาอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผม <laughs>
ก็เสร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้ครับก็อยู่ในงบ 895 บาทนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าเราไปซื้อใหม่จะราคาเท่าไหร่ ถ้าพี่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ถ้าชอบอินวินเทจฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ